รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการกฟก.ร่วมคิดชีวิตเกษตรกรมั่นคงกับสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรครับวันนี้เรายังอยู่ที่สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับก่อนจะไปเข้าเนื้อหารายการเดี๋ยวเรามาชมตัวอย่างของรายการวันนี้กันก่อนครับ
โรค lumpy skin นะครับซึ่งเป็นโรคที่โคกระบือเป็นตุ่มเราก็เป็นห่วงกังวลว่าพี่น้องที่ได้รับการอนุมัติโครงการซื้อวัวไปเลี้ยงใหม่ๆนี่นะครับกลัวจะไปได้วัวติดโรคมา
ครับ ครับ
ชาวบ้านเขาคิดว่าสิ่งที่เขาอยากจะทำ
ครับ
รัฐบาลให้มามันไม่ตรงกับที่เขาคิดอย่างเช่นชาวบ้านเขาอยากจะเลี้ยงควายแต่ก็รัฐบาลก็เอาเงินให้ไปเลี้ยงปลาอย่างเงี้ย
ครับ อืม
นี่กองทุนเราเองก็มีหน้าที่ที่จะให้การสนับสนุนทั้งเรื่องการรวมกลุ่มการสนับสนุนเงินทุนไปให้เขาใช้ในการประกอบอาชีพ
ครับ ครับเป็นยังไงบ้างครับหลังได้รับชมตัวอย่างรายการไปแล้วช่วงแรกเราไปรับชมข่าวสารของกฟก.กันครับ ครับท่านผู้ชมครับ เรามาเข้าสู่ในช่วงแรกของรายการบอกเล่าข่าวกฟก.นะครับก็จะมาพูดคุยในเรื่องของ ปัญหาโรคระบาดในวัวปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้สำนักงานกองทุนฟื้นฟูได้ทำการชะลอการเบิกจ่ายให้กับโครงการที่ทางเกษตรกรได้ขอกู้ยืมมานะครับซึ่ง จะมีแนวทางการแก้ปัญหายังไงนะครับแล้วก็การดำเนินการจากนี้ไปเป็นยังไงเดี๋ยวเรามารับฟังข้อมูลจากทั้งสองท่านที่อยู่กับผมวันนี้นะครับท่านแรกท่านเป็นรองเลขาธิการรักษาการในตำแหน่งเลขาธิการสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับคุณสมยศพิรานกรรมสวัสดีครับ
ครับครับ
ส่วนท่านถัดมานะครับท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับคุณประยงอัตจักรสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อยากถามผอ.ประยงก่อนนะครับว่าเป็นไงฮะคืบหน้าตอนนี้ในเรื่องโครงการที่มีปัญหา
ครับ ครับก็คือเมื่อสักจริงๆก็มีมาระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ว่าเพิ่งที่จะมีค่อนข้างรุนแรงก็ประมาณอาทิตย์ที่แล้วคือโรคโรค
ครับ
lumpy skin นะครับซึ่งเป็นโรคที่โคกระบือเป็นตุ่ม
ครับ อืมอืมอืม
นะครับเหมือนกับเหมือนลักษณะเหมือนกับคนเป็นอีสุกอีใส
อ๋อครับ
นะครับซึ่งซึ่งตอนนี้ค่อนข้างระบาดในหลายจังหวัดนะครับสามสิบกว่าจังหวัดวัวหลายพันตัวที่มีการระบาดนะครับ
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นวัวตัวที่มีขนาดเล็กเนี่ยก็อาจจะถึงขั้นเสียชีวิตนะครับเชื้อที่เราทราบมา เนื่องจากเราไม่ใช่สัตวแพทย์นะครับ แต่ว่าก็พอจะทราบว่าเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อไวรัสนะครับ แล้วก็ทำให้โคชะลอการเจริญเติบโตกินอาหารไม่ได้อะไรอย่างนี้ครับ ก็เราก็เป็นห่วงกังวลว่าพี่น้องที่ได้รับการอนุมัติโครงการซื้อวัวไปเลี้ยงใหม่ๆนี่นะครับ
ครับ อืม
กลัวจะไปได้วัวติดโรคมา เราก็เลย
ครับ
มีหนังสือแจ้งไปยังสาขาจังหวัดว่าในกรณีที่เป็นโครงการเลี้ยงเกี่ยวกับโคกระบือเนี่ยขอขอให้ชะลอออกไปสักพักหนึ่ง แต่ว่าในกรณีอีกกรณีหนึ่งซึ่ง ถ้าสมมติว่าไม่ไม่ดีขึ้น แล้วพี่น้องอยากจะเปลี่ยนโครงการนี่ก็ต้องทำหนังสือขอเปลี่ยนแปลงโครงการมาอีกทีหนึ่ง
อืมอืมอืม
นะครับในกรณีเปลี่ยนแปลงนะครับ
อืมอืมเป็นไงฮะท่านรอง
ก็
ถ้าเปลี่ยนแปลงโครงการเนี่ย
ถ้ามันพ้นสถานการณ์ไปแล้วยังทำไม่ได้
ครับ
อ่า
ติดเงื่อนไขโน่นนี่นั่น
อืม
ก็สามารถจะเปลี่ยนแปลงโครงการได้ว่าจากเงินที่เราจะเอาไปเลี้ยงโคเนี่ยสามสี่แสนเนี่ยเราเอาไปทำอย่างอื่นได้ไหม
ได้ใช่ไหมฮะ อ่า
ได้ก็ทำโครงการ
ต้องเสนอมา
ขอเปลี่ยนแปลงเข้ามาขอ
อ๋อแต่ว่าไม่ต้องเริ่มต้นใหม่แล้วใช่ไหมฮะ
ว่า ไม่ต้องไม่ต้องก็
ไม่ต้องไม่ต้องครับ
อ่า
คือหมายถึงกิจกรรมคนกลุ่มเดิมภายใต้เงินเดิมกิจกรรมจากการเลี้ยงโคอาจจะไป ไปเลี้ยงอย่างอื่นหรือทำอย่างอื่นก็ได้
ครับ
นะแต่ต้องผ่านขั้นตอนเข้ามาในการในการอนุมัติ
อืม อืมฉะนั้นเกษตรกรกลุ่มเกษตรกรไม่ต้องกังวลใจนะฮะ
ไม่ต้องกังวลครับไม่ต้องกังวล
ครับ
หลังจากที่มีปัญหาในเรื่องการชะลอเบิกจ่ายเนี่ยยังไงโครงการก็ยังอยู่ นะครับอาจจะต้องถ้าเป็นไม่ได้ไปสุดซอยไม่ได้จริงๆก็ปรับเปลี่ยนเป็นโครงการอื่นไป
ถูกต้องครับ ครับใช่ครับถูกต้องครับ
ครับ
นะครับก็นี่คือเป็นเ เรื่องราวนะครับเรื่องราวปัญหาของโครงการโดยเฉพาะโครงการเลี้ยงวัวที่มีปัญหาอยู่ในขณะนี้ครับนะครับนี่ท่านผู้ชมได้ฟังในเรื่องของ การแก้ปัญหาการเยียวยาของโครงการ การเลี้ยงวัวนะครับเกษตรกรไม่ต้องกังวลนะครับว่าเงินที่ได้รับการอนุมัติเนี่ย ต้องลงถึงมือแน่นอนเพียงแต่ว่าในระหว่างนี้ก
อืม็
ต้องมีการแก้ไขปัญหาไปก่อนนะครับเอาละครับเดี๋ยว เรามาพบกับช่วงต่อไปนะครับแต่ก่อนจะพบกับช่วงต่อไปไปดูไฮไลท์กันก่อนครับ
ซึ่งตอนนั้นชาวบ้านก็คิดว่าสิ่งที่เขาอยากจะทำ
ครับ
รัฐบาลให้มามันไม่ตรงกับที่เขาคิด
อื
อันนี้คือบ่อเกิดนะ
ม
ครับ
อืมอืมอืม
อย่างเช่นชาวบ้านเขาอยากจะเลี้ยงควาย
ครับ
แต่ก็รัฐบาลก็เอาเงินให้ไปเลี้ยงปลาอย่างเงี้ยซื้อปลาไปแจก
อ๋อ
ครับ
อืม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 
ก็กฎหมายฉบับนี้ก็เลยออกมา
ความล้มเหลวของภาคเกษตรเนี่ยมันเกิดจากนโยบายที่เขาไม่ได้มีส่วนร่วมมาตั้งแต่ต้นนะครับมันมาจากข้างบน
อืมครับ อืมอืมอืม
นะครับเพราะนั้นมันก็เลยไม่ประสบผลสำเร็จนี่กองทุนเราเองก็มีหน้าที่ที่จะให้การสนับสนุนทั้งเรื่องการรวมกลุ่มการสนับสนุนเงินทุนไปให้เขาใช้ในการประกอบอาชีพนะครับซึ่งเป็นเงินทุนที่อาจจะมีเงื่อนไขที่ไม่โหดเหมือนเหมือนเหมือนธนาคารหมายความว่าอาจจะมีดอกเบี้ยถูกๆหรือไม่มีดอกเบี้ยนะครับเพื่อให้เกษตรกรสามารถที่จะ
อืม ครับ อืม ครับ อืม อืม
ดำเนินการฟื้นฟูอาชีพได้นะครับ
ครับ
คณะกรรมการบริหารกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร กำชับการชะลอการจ่ายเบี้ยสนับสนุน แก่องค์กรเกษตรกรในช่วงการระบาดโรคลัมปีสกิน ในกลุ่มผู้เลี้ยงโคและกระบือ กฟก.จึงฝากความห่วงใยมาถึงพี่น้ององค์กรเกษตรกร หลังยุติการระบาดของโรคแล้ว จะดำเนินการเบิกจ่ายเป็นไปตามปกติค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ
ด้วยความเป็นห่วงพี่น้องเกษตรกรเราก็เลยได้ทำหนังสือแจ้งไปที่สำนักงานสาขาว่าโครงการที่เกี่ยวกับการเลี้ยงโคกระบือทั้งหมดนะครับขอให้ชะลอการเบิกจ่ายก่อนนะครับโครงการที่ได้รับอนุมัตินะครับท่านสามารถดำเนินการในส่วนอื่นๆได้ไม่ว่าจะเป็นการทำคอกอะไรต่างๆที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเลี้ยงโคกระบือทั้งหมดนะครับท่านก็เตรียมการได้เลยนะครับไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องงบประมาณที่ได้อนุมัติไปแล้วท่านได้รับแน่นอนนะครับ
สำหรับองค์กรเกษตรกรที่มีข้อสงสัย สอบถามรายละเอียดได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ สาม สี่ สอง ได้แล้วตั้งแต่วันนี้ค่ะ
กองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร มาช่วยไถ่ถอนมีกฎหมายคุ้มครองเอาไว้ จัดการเรื่องนี้ทันท่วงทีก่อนเขายึดไป มาขึ้นทะเบียนเอาไว้เราซื้อนี่ให้จนเป็นทรัพย์สิน
ครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้เรายังคงอยู่กันที่สำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับ เรามารับฟังถึงแนวทางการทำงานและก็การก่อกำเนิดขององค์กรแห่งนี้ กว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะครับที่ได้องค์กรแห่งนี้ได้ดำเนินการมาจนถึงปัจจุบัน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยได้ดำเนินการ นโยบายแล้วก็การทำงานเพื่อลงถึง เกษตรกรอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจาก วิทยากรสองท่านนะครับท่านแรกท่านเป็น รองเลขาธิการรักษาการในตำแหน่งเลขาธิการกองทุนฟื้นฟูนะครับคุณสมยศพิลาคำสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ส่วนอีกอีกท่านหนึ่งนะครับ ท่านเป็นผู้อำนวยการสำนักงานฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับ คุณประยงอัตจักรสวัสดีครับ เราต้องมาเริ่มกันที่ท่านรองก่อนนะครับว่าอยากให้ท่านรองพูดถึงแนวคิดการจัดตั้ง องค์กรสำนักงานกองทุนฟื้นฟูอย่างนี้นะครับมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับจนถึงทุกวันนี้
ครับ
แล้วพร้อมกับแนวทางการ ดำเนินนโยบายนะครับ
ผมเท้าความนิดหนึ่งนะ
ครับ
ก็โน่นก่อนปีสี่สิบด้วยนะฮะ เป็นประมาณปีสามแปดสามอะไรพวกนั้นแหละ ซึ่งตอนนั้นชาวบ้านเขาคิดว่าสิ่งที่เขาอยากจะทำ
ครับ
รัฐบาลให้มามันไม่ตรงกับที่เขาคิด
อื
อ่าอันนี้คือบ่อเกิดนะ
ม
ครับ
อืมอืมอืม
อ่าอย่างเช่นชาวบ้านเขาอยากจะเลี้ยงควายแต่ก็รัฐบาลก็เอาเงินให้ไปเลี้ยงปลาอย่างเงี้ยซื้อปลาไปแจก
ครับ อ๋อ
ครับ
อืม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 
ก็กฎหมายฉบับนี้ก็เลยออกมานะเมื่อปีสี่สอง
อืม
ครับ
ครับ
นะสี่สอง เน้นว่าการฟื้นฟู
อืม
ถ้าพี่น้อง อยากจะทำอะไร ในด้านอาชีพ
ครับ
ก็ทำโครงการไปขอรับการสนับสนุนอยากจะทำอะไรขอไป
อืม
รัฐบาลมีหน้าที่ให้เงินมา
อืม
ให้มาให้มาแล้วองค์กรที่เราอยู่เนี่ยเราก็ดูโครงการที่ให้มาเราก็ปล่อยปล่อยปล่อยเนี่ยมันตรงกับที่ชาวบ้านคิดนะ
ท่านรองครับเห็นบอกว่ากว่าจะกฎหมายจะออกฉบับนี้ออกมาเนี่ยก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรเหมือนกันใช่ไหมครับ
อ๋อเยอะดิเยอะดินี่นี่นี่คนอีสานอ่าเนี่ยคนอีสาน
ครับเออเป็นไงฮะท่านผอ
ผมจริงๆแล้วผมไม่ได้ทันตอนที่เขาเรียกร้องกฎหมายนะครับผม
ครับ
อ่า
ยังอยู่ที่ที่อื่นอยู่นะครับแต่ก็พอได้ข่าวบ้างนะครับ
ครับ
ก็โดยโดยหลักของกฎหมายก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยครับเรื่องของภาคเกษตรนี่นะเขาก็มองว่าความล้มเหลวของภาคเกษตรเนี่ยมันเกิดจากนโยบายที่เขาไม่ได้มีส่วนร่วมมาตั้งแต่ต้นนะครับมันมาจากข้างบน
ครับ อืมครับ อืมอืมอืม
นะครับเพราะนั้นมันก็เลยไม่ประสบผลสำเร็จเขาก็เลยอยากว่างั้นขอ หน่วยงานหรือกองทุนสักกองทุนหนึ่งเพื่อจะเป็นของเกษตรกรและเกษตรกรจะเป็นคน
ครับ
เสนอโครงการนะครับเสนอความต้องการของตัวเองจริงๆมาสำหรับการขอรับการสนับสนุนนะครับแต่ว่ากองทุนเองก็เน้นของการมีส่วนร่วมของหลายฝ่ายนะครับเช่นอย่างเช่นเราดูในคณะกรรมการกองทุนจะเห็นว่ามีข้าราชการระดับกำหนดนโยบายเยอะ
อืม อืม ครับ
นะครับหลายท่านที่ระดับปลัดกระทรวงอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วก็มีตัวแทนของภาคเกษตรกรนะครับเข้ามาเป็นบริหารกองทุนนะครับโดยที่เขาก็บอกว่า
อืม อืม
เกษตรกรที่ขาดปัจจัยการประกอบอาชีพเนี่ยเขาจะรวมตัวกันเองเขาจะรวมตัวกันแล้วเขาจะทำแผนและโครงการมาขอรับการสนับสนุนจากกองทุนแบบที่ท่านท่านท่านรักษาการเลขาธิการพูดนะครับนี่คือหลักของของกองทุนเราเลยนี่กองทุนเราเองก็มีหน้าที่ที่จะให้การสนับสนุนทั้งเรื่องการรวมกลุ่มการสนับสนุนเงินทุนไปให้เขาใช้ในการประกอบอาชีพนะครับซึ่งเป็นเงินทุนที่อาจจะมีเงื่อนไขที่ไม่โหดเหมือนเหมือนเหมือนธนาคารหมายความว่าอาจจะมีดอกเบี้ยถูกๆหรือไม่มีดอกเบี้ยนะครับเพื่อให้เกษตรกรสามารถที่จะ
ครับ อืม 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 อืม
ดำเนินการฟื้นฟูอาชีพได้นะครับ
ครับ
ผมต่อนิดหนึ่ง
ครับครับเชิญเลยครับ
จากที่จากที่ เรียกร้องกฎหมาย
อ่าฮะ
ครับ
ก็มาเป็นพระราชบัญญัติกองทุนฟื้นฟูปีสี่สอง
ครับ
พูดถึงเรื่องฟื้นฟูอย่างเดียว
ครับใช่ครับ
อืม
กฎหมายออกปีสี่สอง
ครับ
รัฐบาลให้เงินมาปีสี่สามประเดิมมา หนึ่งพันแปดร้อย ล้าน
ครั้งแรกเลยนะฮะ
เออเอามาให้เลย
อ๋อ
ให้ชาวบ้านทำ
ครับอืม
พอมาปีสี่สี่ปรากฏว่าปัญหาเกิดเพราะว่าเกษตรกรส่วนหนึ่งที่เข้ามาเป็นสมาชิกนะรวมตัวเป็นกลุ่มเข้ามาเสร็จปั๊บปรากฏว่า
ครับ
ครับ
จะไปฟื้นฟู ไปไม่ได้เพราะอะไรเพราะข้างหลังติด
ติดหนี้
ติดหนี้สิน
โอ้อืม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 
บ้างก็เป็นหนี้ธนาคารโน่นนั่นนี่บ้างก็เป็นหนี้สหกรณ์
ครับ
อ่าเป็นสถาบันการอื่น
รวมรวมถึงหนี้โครงการส่งเสริมของรัฐ
อืม
ใช่
อืม
สุดท้ายกฎหมาย
ที่รัฐเคยส่งเสริมมา
กฎหมายฉบับที่สองก็จึงออกมานะฮะเป็นฉบับที่สองคือแก้ปัญหาเรื่องหนี้
อืม เรื่องนี้อ๋อ
อ่า ฟื้นฟูเดิมแล้วมาแก้นี่ปีสี่สี่
ครับ
นะอันนี้คือมา
อืม
คือคำว่าฟื้นฟูเนี่ยโดยกฎหมายจริงๆนะ
ครับ
มันไม่ได้แปลว่าปล่อยเงินกู้ออกไป
อืม
มันหมายถึงอย่างอื่นด้วย
ครับ
บางทีเกษตรกรเขาทำอยู่แล้วเรามีหน้าที่ไปให้การสนับสนุน
ไปต่อยอด
อืม
ให้การเรียกว่าอะไรให้คำแนะนำชี้แนะอะไรเรียนรู้ร่วมกันพวกนี้ครับมันก็เป็นกระบวนการ
ครับ อืม
ในการฟื้นฟูเพราะฉะนั้นถ้าถ้าบอกว่าการฟื้นฟูคือการปล่อยเงินออกไปเนี่ยก็โอเคน้อย
ไม่ใช่ครับ
ครับอืม
นะครับแต่ความหมายของการฟื้นฟูมันใหญ่กว่านั้น
อืม
ถ้าไปดูในวัตถุประสงค์คือส่งเสริมและสนับสนุนการรวมกลุ่มของเกษตรกรเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
อืม
นะครับส่งเสริมสนับสนุน โครงการฟื้นฟูนั้นมันหลายมันหลายมิติมากนะครับครับ
ครับ ทีนี้อยาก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 จะถาม ว่าโครงการที่กลุ่มเกษตรกรเสนอมาเนี่ย ขอขอมีทั้งเงินอุดหนุน
ครับ
มีทั้งเงินกู้ยืม
ครับ
มันต่างกันยังไงครับ
อยากแยกหลักนี้ว่าเงินอุดหนุนนี่เป็นเงินจ่ายขาดจ่ายแล้วไปแล้วไม่เอาคืนนะครับ
ครับ อืม
อืม
แต่ว่าวัตถุประสงค์ของเงินอุดหนุนเนี่ยก็คือเพื่อไปพัฒนาองค์กรให้ให้เกิดความเข้มแข็งพัฒนาความรู้ทำให้คนมีความรู้พัฒนาทักษะให้คนฝึกทำโน่นทำนี่ให้ทำให้เป็นนะครับหรือแม้กระทั่ง การเปลี่ยนทัศนคติ
ครับ
ก็สามารถที่จะใช้เงินอุดหนุนนี่ขอเงินอุดหนุนจากเราไปไปใช้ได้อันนี้คือเงินอุดหนุนนะครับแต่เงินอุดหนุนเนี่ยจะไม่ใช่ลักษณะของการเอาไปลงทุน
อืมอืม
ถ้าการลงทุนเนี่ยเป็นลักษณะเงินยืมละเงินกู้ยืม
อ๋อครับอืมอืม
นะครับการลงทุนประกอบการทั้งหลายทั้งปวงไม่ว่าจะปลูกพืชเลี้ยงสัตว์หรือทำกิจกรรมที่ต่อเนื่องเนี่ยอันนี้ต้องยืมตังไปต้องยืมเงินไปนะครับเพื่อไปทำถ้าถ้าเป็นการทำเพื่อให้ได้รายได้กลับเข้ามา
ครับ อืมอืม ครับ
เพื่อให้มีรายได้อะไรพวกนี้ต้องเป็นเงินยืมนะครับแต่เงินอุดหนุนเนี่ยคือถ้าเราพูดกันสั้นๆก็เงินอุดหนุนไปพัฒนาคนไปพัฒนาความรู้ความคิด
ครับ ครับ อื
นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเงินกู้ยืมก็คือเงินลงทุน
ม ครับก็ถ้าฟังจาก
ครับ
เอ่อทั้งสองท่านแล้วนะครับก็จะได้เห็นในเรื่องของเรื่องราวความเป็นมาขององค์กรแล้วก็ปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็ต่อไป การดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาลสำหรับกองทุนฟื้นฟูเพื่อไปสู่เกษตรกรนั้น จะไปในทิศทางยังไงนะครับมีแนวทางเอ่อดำเนินการยังไง เดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกันครับ
บางคนขอแค่นี้
อืม ครับ
เราดูแล้วเอ๊ะมันตรงนี้มันไม่จำเป็นตัดออก
อ๋อ
เออแต่ว่าบางคนก็ขอแค่นี้เอ้ยไม่ได้คุณเพิ่มอีกสมมติให้ก็มี
ต้องเพิ่งอ่า มี
มีมี
คณะกรรมการคณะอนุกรรมการก็ประเมิน
ใช่ใช่ใช่
มีกลไกในการใช่
โครงการอยู่
ครับอยากจะทำอยากจะเลี้ยงช้างเลี้ยงอะไรก็แล้วแต่
ครับ
เลี้ยงจิ้งตั้งแต่จิ้งหรีด
โอ้โห
เลี้ยงจิ้งหรีดขึ้นมากระทั่งถึงสัตว์ใหญ่ๆ
โอ้โห
ครับ
นะทำโครงการขอเข้ามา
อืม
ผ่านที่สาขาจังหวัดนะ
ใช่ครับ
ครับ
เพราะเรามีจังหวัดทั่วประเทศอ่า
ใช่ครับมีทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดครับ
คณะกรรมการบริหารกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร กำชับการชะลอการจ่ายเบี้ยสนับสนุน แก่องค์กรเกษตรกรในช่วงการระบาดโรคลัมปีสกินในกลุ่มผู้เลี้ยงโคและกระบือกฟก.จึงฝากความห่วงใยมาถึงพี่น้ององค์กรเกษตรกรหลังยุติการระบาดของโรคแล้วจะดำเนินการเบิกจ่ายเป็นไปตามปกติค่ะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ
ด้วยความเป็นห่วงพี่น้องเกษตรกรเราก็เลยได้ทำหนังสือแจ้งไปที่สำนักงานสาขาว่าโครงการที่เกี่ยวกับการเลี้ยงโคกระบือทั้งหมดนะครับขอให้ชะลอการเบิกจ่ายก่อนนะครับโครงการที่ได้รับอนุมัตินะครับท่านสามารถดำเนินการในส่วนอื่นๆได้ไม่ว่าจะเป็นการทำคอกอะไรต่างๆที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเลี้ยงโคกระบือทั้งหมดนะครับท่านก็เตรียมการได้เลยนะครับไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องงบประมาณที่ได้อนุมัติไปแล้วท่านได้รับแน่นอนนะครับ
สำหรับองค์กรเกษตรกรมีข้อสงสัยสอบถามรายละเอียดได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ สาม สี่ สอง ได้แล้วตั้งแต่วันนี้ค่ะ
ครับช่วงนี้เรายังอยู่กับ ทางวิทยากรทั้งสองท่านอยู่นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไป คุยกับท่านรองนะครับ ในเรื่องของทิศทางแนวนโยบายของสำนักงานกองทุนฟื้นฟู ในปีนี้นะฮะปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยเราจะเดินไปแนวทางไหนครับท่านรอง
ครับก็ ปีหกสี่หลังจากที่เราได้กรรมการมาเต็มชุดเลือกตั้งมานะปีปลายปีหกสามใช่ไหม
ครับ
ทางกรรมการทางโดยเฉพาะท่านท่านท่านประธานกองทุนท่านจุรินทร์
ครับ
ท่านเป็นประธานกองทุน ท่านรัฐมนตรีเกษตรท่านเฉลิมชัย
ครับ
ท่านก็มีแนวนโยบาย ในปีหกสี่นี้
ครับ
เงินที่เรามีอยู่ตั้งไว้อยู่นะสำหรับฟื้นฟูต้องออกให้หมด
อืมอืม
มันก็มีโครงการตั้งแต่แสนกว่าบาทขึ้นไปจนกระทั่งถึงเป็นร้อยร้อยล้านนะ
อืมอืม
เออบางกลุ่มเขาคิดใหญ่
ครับ
เขาคิดแบบมหาภาคคิดทำใหญ่มากบางกลุ่มเขาก็เอาแค่พอเพียง
อืม อืม
เนี่ย สุดท้ายโครงการก็มากองที่เรา
ครับ
เราก็มาดูมากลั่นกรองเอาโครงการที่เป็นไปก่อนโครงการใหญ่ที่เก็บไว้ก่อน เพื่อไปต่อยอดในปีหกห้า
อืม
ครับ
อืมอืมอืม
นะฮะเราปีหกสี่เราออกไปกำลังทำอยู่แต่ที่เหลือไปต่อยอดปีหกห้าเอออันนี้
ครับ ส่งมาเหอะ
ใช่
ส่งมาเถอะครับ
โครงการเนี่ยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับ
อ่าไม่ไม่ทันปีนี้กับปีหน้าต่อไปอ่ามันมีไหมฮะว่าอ่าองค์กรเกษตรกรได้เสนอโครงการมามีถูกตัดไปไหมหรือว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะได้มาหมดเลยการพิจารณา
ก็ปีหน้า ครับ มีถูกตัดก็มีเพิ่มก็มี
มีใช่ไหมครับ
บางคนขอแค่นี้
อืม ครับ
เราดูแล้วเอ๊ะมันตรงนี้มันไม่จำเป็นตัดออก
อ๋อ
เออแต่บางคนก็ขอแค่นี้เอ้ยไม่ได้คุณเพิ่มไปหนึ่งที่ไม่สมมติก็ให้ก็มี
ต้องเพิ่งอ่า มี
มีมี
คณะกรรมการคณะอนุกรรมการก็ประเมิน
ใช่ใช่ใช่
มีกลไกในการดู
โครงการอยู่ใช่ไหม
ครับ
ใช่ครับ
อืมอืมอืม
ก็มีวิธีการมี
อืมแล้วเป้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปีเนี้ย เอ่อทางสำนักงานเราเราวางเป้าไว้ยังไงบ้างครับ
เป้าก็คืองบจะออกไปให้หมดแต่ว่ามีโครงการยื่นเข้ามาทั้งหมดเกือบ
อ่า
สองพัน ไหม
พันแปด
พันแปดร้อยโครงการ
ครับพันแปดร้อยโครงการ
อืม
เป็นยอดเงินเท่าไหร่
เป็นยอดเงินหมื่นสองพันล้าน ที่ที่ที่
อืม
หมื่นสองพันล้าน
เกษตรกรกลุ่มเกษตรกรขอมานะเขาเขาเป็นคนกำหนดอนาคตของเขา
ครับ อืม
แต่ไม่ใช่ว่าเขาจะกำหนดอะไรมาก็ได้เราก็ต้องมีเกณฑ์ในการดู นะครับไม่ใช่ว่าขอ
อืม
ซื้อนกเขาชวามาเลี้ยงตัวละล้านอย่างนี้เราก็คงไม่ให้นะครับ
ครับ
<laughs> อะไรอย่างนี้นะครับก็ดูว่าความเหมาะสมที่ที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกรมีชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้นเป็นยังไงที่สำคัญคือต้องเป็นกลุ่ม
อืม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  ครับ
ดูแลกันเองให้เกษตรกรเขาดูแลกัน
ครับ อืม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 
นะครับอันนี้คือคือหลักของเราซึ่งซึ่งตอนนี้ก็การอนุมัติก็ได้สองร้อยกว่ากลุ่มโครงการแล้วครับที่อนุมัติแล้วนะครับก็ช่วงนี้ก็โอนเงินลงไปที่สาขา
อืม ร้อยห้าสิบกว่าล้านเนี่ยนะฮะ
ตอนนี้ไม่ร้อยห้าสิบแล้วครับเมื่อวานนี้ก็มีอนุมัติเพิ่มอีกประมาณเกือบยี่สิบล้าน
อ๋อเหรอฮะอืมอืม
นะครับเพิ่มจากอาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
นะครับก็เพิ่มขึ้นมาอีกก็ก็ก็อาทิตย์หน้าก็ได้โอนเงินลงไปให้พี่น้องได้ดำเนินการ
อืม อืม
นะครับกองทุนเราไม่ใช่สถาบันการเงิน
ครับ
ที่จะไปเอากำไรหรือดอกเบี้ยจากเกษตรกรเป้าหมายของเราคือได้รับเงินไปทำโครงการแล้วเราต้องการเห็นโครงการนั้นสำเร็จ
ครับ อืม ครับ
ตอบสนองให้เกษตรกรสามารถมีคุณภาพชีวิตที่ดีตามเจตนาของกฎหมายเพราะฉะนั้น
อืม ครับ
นอกจากจะต้องลงไปติดตามแล้วเรายังมีหน้าที่สำคัญคือการให้คำแนะนำ
ครับ
แต่ก็ไม่ให้เราไปละลาบละล้วงองค์กรนะครับคำแนะนำเนี่ยเราให้คำแนะนำได้ตามสมควร
อืม
ทั้งทั้งต่อเกษตรกรเป็นรายคนหรือทั้งต่อกลุ่มเกษตรกร
อืม
เราเขาบอกว่าตามความจำเป็น
ครับ
นะครับแต่ว่าเกษตรกรสามารถร้องขอความช่วยเหลือขอสนับสนุนขอปรึกษาเราได้
อืม
แต่เราก็ไม่เข้าไปแทรกแซงอันนี้เขียนไว้ในกฎหมายเลยครับเป็นเจตนารมณ์ที่ที่ที่ดีมากๆในเรื่องของการสนับสนุนให้ให้เกษตรกรเป็นเจ้าของ
อืม
การพัฒนาของตัวเอง
อืม
เรื่องประเมินผลเนี่ยกฎหมายให้ความสำคัญมากนะครับ
ครับ
เขียนไว้ตั้งแต่ในเจตนารมณ์เลยนะหรือหรือหมายเหตุของพรบครับว่าสำนักงานมีหน้าที่ไปติดตามประเมินผลเพื่อให้โครงการนั้นประสบผลสำเร็จ
ครับ
แล้วก็เขียนไว้ในอำนาจเลยว่าอำนาจหน้าที่ของสำนักงานคือติดตามประเมินผลโครงการ
อืมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นเป็นหน้าที่ที่ที่ข้ามไม่ได้
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นกลไกสำคัญครับรองครับ
ก็เป็นหน้าที่ของสาขาจังหวัดใครที่เป็นหนี้เราก็ซื้อหนี้ให้ภายใต้หลักเกณฑ์กติกา
อืม
อ่า
ตอนนี้เราซื้อไปโอ้ยสามหมื่นกว่าราย
ครับ
ครับ
เป็นเงินเกือบประมาณแปดพันเก้าพันล้านนะอันนี้กลุ่มนี้เราซื้อไป
ครับ อืมครับ อืมอืม
ก็ว่ากันไป
อ
บางคนก็ใช้หนี้คือมาก็เอาทีนคือไปก็ว่ากันไป
ืม ครับอืม
นะ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเป็นเรื่องของกลุ่มฟื้นฟู
ครับ
นะอยากจะทำอยากจะเลี้ยงช้างเลี้ยงอะไรก็แล้วแต่
ครับ
เลี้ยงจิ้งตั้งแต่จิ้งหรีด
โอ้โห
เลี้ยงจิ้งหรีดขึ้นมากระทั่งถึงสัตว์ใหญ่ๆ
โอ้โห
ครับ
นะทำโครงการขอเข้ามา
อืม
ผ่านที่สาขาจังหวัดนะ
ใช่ครับ
เพราะ
ครับ
ใช่ครับมีทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดครับ
เรามีจังหวัดทั่วประเทศอ่า อ่าก็ผ่านสาขามากระบวนการก็ไล่ไล่อันนี้คือสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดจนกระทั่งถึงณ
ครับอืม อืม
ครับ
ปัจจุบัน
อืมอืมทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวของเอ่อการทำงานการดำเนินนโยบายของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับ ซึ่ง วันนี้ต้องขอขอบคุณ วิทยากรทั้งสองท่านที่มาให้ข้อมูลในเรื่องดังกล่าวด้วยครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับนี่เป็นทั้งหมดทั้งมวลเป็นความห่วงใยของสำนักงานกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรนะครับที่มีความเป็นห่วงเป็นใยเกษตรกร หลังจากเกิดปัญหาโรคระบาดที่ชื่อว่าโรคลัมปีสกิน ในโคกระบือนะครับ พร้อมกับ แนวทางการทำงานและการขับเคลื่อนนโยบายไปสู่ภาคปฏิบัติ ของกองทุนฟื้นฟูนะครับ ท่านผู้ชมสามารถรับชมเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้นะครับในทุกวันเสาร์เวลา หกโมงครึ่งถึง เจ็ดโมงทางช่อง Nation ที วี ครับ วันนี้ผมและทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่วันเสาร์หน้าสวัสดีครับ
ในการยื่นขอรับการสนับสนุนเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของทุกองค์กรเลยครับว่าเมื่อขึ้นทะเบียนแล้วได้ได้รับการรับรองการขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ยสิทธิ์ในเรื่องการขอรับการสนับสนุนก็จะเกิดครับอันนี้ก็ก็เป็นเป็นหลักเบื้องต้นครับที่รวมทั้งสิทธิ์ในการที่จะขอขึ้นทะเบียนหนี้นะครับ
ค่ะ
อ่ามันก็จะเป็นสิทธิ์ที่ที่เกิดขึ้นตามมาหลังจากที่ได้รับการรับรองเป็นองค์กรสังกัดกองทุนฟื้นฟูแล้วครับเกษตรกรเป็นคนคิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มที่รวมกันก็คือกลุ่มที่มีเรียกว่าอะไรครับมีกิจกรรมคล้ายๆกันนะครับรวมกลุ่มกันมาเพื่อเพื่อที่จะทำแผนโครงการเสนอเสนอขอรับการสนับสนุนซึ่งซึ่งขอได้ทั้งการสนับสนุน ความรู้ ขอรับการสนับสนุนเงินอะไรอย่างเงี้ยครับก็เป็นสิทธิ์ที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นครับ
แต่มันมีว่าบางคนเนี่ยเป็นครู แล้วก็ทำการเกษตรด้วย
ครับ
เราจะแยกยังไงอะคะ
ในประเด็นที่มีอาชีพ นอกเหนือจากสองอาชีพเขาต้องดูรายได้เป็นหลัก
ค่ะ
นะตามตามระเบียบเราเนี่ยตาม
มัน
กฎหมายเราบอกต้องมีอาชีพต้องมีรายได้จากการประกอบอาชีพเกษตรกรรมมากกว่า
รายได้
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป
ค่ะ
นับตั้งแต่นั้นมาเขาก็หลังจากนั้นมันก็จะออกเอกสารสิทธิ์ให้
ครับ
ว่ากลุ่มนี้นะขึ้นเป็นกลุ่มองค์กรถูกต้องแล้วนะ นับตั้งแต่นั้นเลยนะหลังจากที่มีมติแล้วมีสิทธิ์
นับตั้งแต่นั้นครับ มีสิทธิ์เลย
หนึ่งมีสิทธิ์ที่จะขอรับการสนับสนุน เงินจากกฟก.เพื่อจะเอาไปประกอบอาชีพของตนเอง ไม่ว่าจะอาชีพดั้งเดิมรุ่นปู่ย่าตายาย
หรือจะ
ไม่ว่าจะอาชีพปัจจุบันหรืออาชีพอนาคตก็แล้วแต่จะต่อยอดแล้วก็แล้วแต่
จะต่อยอด <laughs> ครับ
แต่ทำโครงการภายใต้กลุ่ม จะทำคนเดียวไม่ได้อย่างสมมติว่าท่านท่านท่านประธานกับผมเนี่ยสามคนสมมติหนึ่งในสามนะ
ค่ะ
จะขอใครขอมันไม่ได้ต้องขอในนามกลุ่ม
คณะกรรมการบริหารกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร กำชับการชะลอการจ่ายเบี้ยสนับสนุน แก่องค์กรเกษตรกรในช่วงการระบาดโรคลัมปีสกิน ในกลุ่มผู้เลี้ยงโคและกระบือ กฟก.จึงฝากความห่วงใยมาถึงพี่น้ององค์กรเกษตรกร หลังยุติการระบาดของโรคแล้ว จะดำเนินการเบิกจ่ายเป็นไปตามปกติค่ะ รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยค่ะ
ด้วยความเป็นห่วงพี่น้องเกษตรกรเราก็เลยได้ทำหนังสือแจ้งไปที่สำนักงานสาขาว่าโครงการที่เกี่ยวกับการเลี้ยงโคกระบือทั้งหมดนะครับขอให้ชะลอการเบิกจ่ายก่อนนะครับโครงการที่ได้รับอนุมัตินะครับท่านสามารถดำเนินการในส่วนอื่นๆได้ไม่ว่าจะเป็นการทำคอกอะไรต่างๆที่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเลี้ยงโคกระบือทั้งหมดนะครับท่านก็เตรียมการได้เลยนะครับไม่มีปัญหาเรื่องเรื่องงบประมาณที่ได้อนุมัติไปแล้วท่านได้รับแน่นอนนะครับ
สำหรับองค์กรเกษตรกรมีข้อสงสัย สอบถามรายละเอียดได้ที่โทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ สาม สี่ สอง ได้แล้วตั้งแต่วันนี้ค่ะ